สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาเล่นรถคันนี้นะครับผม นี่นะครับผมนะมีชื่อว่า Red Flame Knight นะครับผมนะ เป็นรถคลาส A นั่นเองนะครับผม เป็นรถคลาส A สายคูปองนะครับผมนะเออ อยู่ในเวิร์กช็อปนะครับผม เรามาดูรูปทรงรถกันก่อนนะครับผม อุ้ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ โอ้โหดุๆเลยนะครับผมนะ รูปทรงผมชอบนะครับผมคันนี้นะ โอ้ในโตเป็นสีชมพูเหรอ เฮ้ยค่อนข้างสวยนะครับผม โอ้โหยังแจ่มอะ เรามาดูค่ากราฟกันก่อนนะครับ เฮ้ยค่ากราฟก็โอเคนะครับผม ค่อนข้างดีเลยนะค่ากราฟนะครับผม ค่าทรานซิสเตอร์อาจจะน้อยไปนิดนึงนะผมแต่ไม่เป็นไรนะค่าแทงคันนี้ถือว่าสูงมากค่อนข้างดีนะผมในเรื่องค่ากราฟมานะ มาแล้วครับผมเรามาดูคุณสมบัติพิเศษนะครับผม Nitro Power บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อใช้ nitro จะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ N-Tank ทันที หลังจากใช้ mini boost เป็นครั้งแรกคุณจะได้รับ N-Tank หกเปอร์เซ็นต์ ทันที skill คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม มันบวก Nitro Power ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Nitro Power ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือมัน ทำให้เราไปถึงจุดสุดยอดของความเร็ว nitro ได้ใช่ไหม อย่างเช่นเรากด ซี ดับเบิลยู อย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราไปถึงความเร็วสูงสุดได้เร็วนะครับผม นี่นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถมาสุ่มได้นะครับผมนะรถคันนี้นะผม Red Flame Knight นะ อยู่ในเวิร์กช็อปนะผม ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ สี่สิบเจ็ด วันนะผม สี่สิบเจ็ด วัน สี่สิบแปด วันนะ อีกนานเลยนะเดือนกว่าๆเลยนะ เพื่อนๆก็ไปทำกิจกรรมได้ มันจะได้หลอดแดงๆมาเนี่ยในนี่หลอดไอ้นี่นะผมนะ นี่ ทำจากกิจกรรมนะผม เป็นการ login แล้วก็ทำกิจกรรมนะครับผม ก็จะได้มาสุ่มนะครับผม ทำให้เพื่อนๆหมดการเอสไม่เยอะนั่นเองนะผม อ่ะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม ว่าคันนี้จะดีสักแค่ไหนนะครับผมนะ ไปชมกันเลยครับ มาครับผม ในด่าน Lover Retius นะผม เดี๋ยวเราลองเอารถคันนี้มาเล่นดูนะครับผมว่าคันนี้มันจะขับง่ายหรือเปล่านะ แต่ว่าด้วย skill ของรถคันนี้นะผมก็คือรถคันนี้เป็นสาย nitro นะครับผม เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็มันจะไม่บวกความเร็วของ skill นะผม นะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะว่ามันขับง่ายหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าค่ากราฟ N-Tank ค่อนข้างที่จะสูงนะผมว่าคันนี้น่าจะเก็บ N-Tank ง่ายนะครับผม เอาตรงๆนะผมว่า รูปทรงนี่ผมก็ให้ผ่านนะ เพื่อนๆสังเกต skill นะ เวลาผมใช้ nitro เห็นไหมมันจะมี N-Tank ขึ้นมาประมาณเอ่อสิบเปอร์เซ็นต์นะผม ตาม skill ที่บอกเลยนะ ข้าม อือหือ overdrift ไป อุ้ยไถขอบ overdrift ไป เลี้ยง boost เอา boost หลุด Heavy โอ้โห ไม่ติด ซี ดับเบิลยู Heavy ซี ดับเบิลยู Heavy ซี ดับเบิลยู หุ้ย ขับง่ายมากๆอ่ะ ดูดิ คือผมสังเกตได้เลยว่ามันไปความเร็วสูงสุดได้เร็วมากอ่ะ ดูจากความเร็วของรถนะ คือแบบมันขึ้นความเร็วสูงสุดของรถเร็วมากนะครับผม Overdrift ซี ดับเบิลยู โอ้ย ไม่ติด โอ้ อืม โอ้ boost หลุดอีกแล้ว ลืมกด อี ซี ยู อีก โอเค ถือว่าค่อนข้างที่จะขับง่ายนะครับผมนะ นี่ขนาดรถผมไม่ได้อัพนะเนี่ย คือ การเก็บไปแท้งก็ง่ายมากแล้วนะครับผม ผมว่าคันนี้ดีเลยนะผมสำหรับผมนะ ขับง่ายมากๆครับผม อื้อหือมาครับผมในด่านทอยฟิลโอนะ ก็หลังจากที่ลองเล่นเมื่อกี้นะ ค่อนข้างที่แบบว่า สำหรับผมนะ ค่อนข้างที่จะดีนะผมสำหรับรถคันนี้นะ ส่วน skill ที่ว่า nitro บวก power ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมว่า skill ก็ค่อนข้างที่จะโอเค แต่ว่าน่าเสียดายที่แบบมันไม่บวกความเร็วสูงสุดพื้นฐานหรืออะไรอย่างงี้นะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นอ่ะ มันจะทำให้รถคันนี้แรงขึ้นไปอีกนะครับผม แต่ว่าการที่ skill ทำให้รถไปถึงความเร็วสูงสุดได้เร็วก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผม ทำให้มันออกโค้งเร็ว แล้วก็ทำจังหวะได้ดีนะผม คือ skill เนี่ยคันนี้มันการันตีเลยนะผม ถ้าเรากด N-Tank เนี่ยมันจะ เนี่ยเรากด N-Tank เนี่ยมันจะมีหลอด N-Tank ขึ้นมา อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ใจเย็นนะด่านนี้ผมไม่ได้ ซ้อมเลย <laughs> โดดมั่ว เฮ้ย โอ้โห รถถึงกับหยุดเลย อือหือ อุ้ยชน เออเออ ต้องไปซ้อมแล้ว ต้องไปซ้อมแล้ว อือหือ โอเค new record นะผม นี่ขนาดขับมั่วแล้วเนี่ย คือรถคันนี้มันค่อนข้างดีมากเลยนะผมนะ สำหรับผมนะ คือเก็บเป็นแท้งที่จะ แบบขึ้นเร็วมากนะ เอ็นแท้งนะผม ในส่วนข้อดีของมันนะครับผม มาครับผมเกมสุดท้ายก็แล้วกันนะครับผมในด่านนอสซีนะครับผม ก็รถคันนี้ก็ถือว่าสำหรับผมนะค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม การขับง่ายมากนะครับผมการเก็บเป็นแท้งก็ง่ายนะครับผมนะคันนี้ คันนี้ก็ สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆเนาะไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะผมว่า คันนี้มันตามมืออยู่นะครับผม อารมณ์มันประมาณเหมือนอย่างที่ผมว่าแหละผมว่าเหมือนกับรถ Speed Pass ซีซั่นที่สามสิบสองอะ โอ้เวลเจ็ดสิบสอง ผมเล่นอีกกี่ปี <laughs> จะถึงเวลเจ็ดสิบสองเนี่ยนะครับผม ไปมาครับผม นอสซีอ่ะ โอ้โห snap ไม่ได้เลย เอ้ามินิวูไม่ขึ้นโอ้ เดี๋ยวผมมาแล้ว โอ้ย นี่โป้งไปโดน แตะเบรกครับผม ผมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงมานะ เป็นสัตว์เลี้ยงเอ่อ อะไรนะที่มันเกี่ยวกับมินิบูทนะชื่ออะไรนะเฟรมอะไรสักอย่างนี่แหละผมนะ เฮ้ย โอ้ไกลมากอะที่หนึ่ง น่าจะเข้าประมาณ เกือบสองนาทีอะ ตรงนี้เลี้ยงบูทพลาดนะ อุ้ยเกือบตก โหมันมีการจอดหน้าเส้นด้วยนะ <laughs> โอ้โห มีการแบบจอดรอด้วยนะ โอ้โห เกินไปบางทีอ่ะ เกินไปนะครับผม จอดรอหน้าเส้นด้วยอ่ะ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับรถคันนี้นะผม Red Flame Knight นะผม สำหรับผมก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมนะ แต่ว่าเมื่อกี้โอ้โห <laughs> ที่หนึ่งเขาเบรกรอเบรกรอหน้าเส้นชัยนะครับผมนะ เออถือว่าเออเขาวิ่งไวนะใช้ไอโซนะผม วิ่งไวนะครับผม ว่าเมื่อกี้ผมใช้สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะผมนะเออสัตว์เลี้ยงตัวที่ผมใช้เนี่ยเนี่ยผมในด่าน อ่านอตซีนะผมเหมาะมากครับผมสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ มามาพูดถึงรถคันนี้กันดีกว่านะครับผม คันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมสำหรับผมนะ เพราะว่า ด้วย skill ของมันนะผม Nitro Power บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทำให้ เวลาเรากด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อ่ะมันทำให้รถของเราอ่ะไปถึงความเร็วสูงสุดของ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ได้เร็วนะครับผม ได้เร็วกว่าคันอื่นเลยแหละนะครับผม อีกครั้งเมื่อกี้ผมไม่ได้อัพรถเลยนะครับผมนะ นี่นะผมผมไม่ได้อัพอะไรเลยสักอย่างนะครับผมรถคันนี้เห็นไหม เนี่ยผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะผมนะสาย รถคันนี้ก็เน้นไปสายไหนเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม โอเคสำหรับการอัพรถคันนี้นะผมก็จะเป็นขวานะผม กลางนะผม กลางแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายนะครับผมสำหรับที่ผมจะอัพนะ เพราะว่าสายนี้เลี้ยง boost ดีมากๆนะครับผมแล้วก็เหมาะสุดแล้วสำหรับผมนะ สายอื่นมันเป็นเกี่ยวกับการความเร็วสูงสุดแล้วก็เนี่ยแล้วก็ nitro นะผม ซึ่งมันก็ไม่ได้บวกเยอะเนาะบวกความเร็วในตัวบวกอันนี้นะผมบอก nitro เนาะก็เน้นสายเลี้ยง boost ดีกว่าเพราะว่าด่านเลี้ยง boost มันเยอะมากในเกม Speed Drifter นะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้สำหรับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผม ถ้าสำหรับผมนะผมว่าผมน่าจะกดเอาถาวรเลยผมคันนี้นะสำหรับ Red Flame Knight ผมเพราะว่าผมค่อนข้างชอบเลยนะสำหรับ skill นะ skill เวลาเรากดนะ nitro เรากด nitro หนึ่งครั้งปุ๊บมันก็จะขึ้นหลอดเอ็นแทงสีฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมค่อนข้างชอบนะโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะผมคันนี้ดีจริงๆครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม